เอาละครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเต๊กเซนไฟเยอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี ขีดไทยสมาย ดอท เน็ต นะครับ ตอนนี้บ้านผมก็ได้ทำการล้อมรั้วเป็นอันที่เสร็จสิ้นนะฮะ ดูเดี๋ยวครับ ผมล้อมรั้วแบบยาวมากเลยนะ อ่า แล้วหน้าบ้านผมอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า แล้วแบบหลังจากผมลงคลิปไปนะฮะ ผมก็ได้เห็นบ้านสองหลังนี้ครับ ที่มันเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าพวกเขาดวงดีหรือว่าพวกเขาหาผมเจอนะฮะเออ แต่ก็สร้างไกลผมดีนะ แสดงว่าผมคิดว่าเขาดวงดีนั่นแหละ ผมไม่คิดว่าเขาหาผมเจอนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านของคนนึง แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ของคนนึงนะฮะ ที่เคลียร์พื้นที่ไว้ ป๊าดสุดยอดเลยนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวเขาเข้ามาเขาก็น่าจะเห็นบ้านผมนะ เพราะว่ามองจากตรงนั้นมันเห็นบ้านผมได้ชัดมากเลยนะ เออ นะครับ น่าจะเป็นเรื่องที่ดี โอ้โห แรงเกินนะครับ <laughs> แรงเกินนะ อ่า ไหนดูสิบ้านผมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าบ้านผมนะ ทางเข้าอยู่ด้านนู้นนะฮะ อันนี้ผมปลูกข้าวไว้นะครับผม ไว้เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อที่จะล่อน้องวัวไปเลี้ยงยังไงล่ะ นี่น้องวัวอยู่นี่ นะครับ ผมจะเอาวัวไปเลี้ยงนะเนี่ย เนี่ยมันจะทางเข้าบ้านผมตรงนี้นะ โอเค โอเค ไหนดูซิ นี่ครับ Welcome to Take and Fly โอ้โห จัดว่าเด็ดจริงๆหน้าบ้านมึงเนี่ยพี่เต้ <laughs> จัดว่าเด็ดใช่ไหมล่ะอีหนูเนี่ยครับผมก็ทำการล้อมรั้วไว้แทบหมดแล้วนะครับผม ไม่มีใครมาสร้างบ้านใกล้ผมได้นะครับ ถ้าได้นี่กูฮาเลยนะ <laughs> นะครับ ก็สร้างไกลๆกันก็ได้นะฮะ แบบมึงไม่ต้องมาต่อบล็อกข้ามหัวกูเหมือนรอบที่แล้วอะไรแบบนี้ <laughs> นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนนะว่าผมจะบอกที่อยู่ดีไหมนะ แบบ เออ พอ พอมาก็จะแบบนะ ผมกลัวแบบมันมีอะไรเต็มหัวผมอีกอะครับ ให้ตายเถอะ แบบสร้างแบบติดดินกันได้ไหมแบบไม่ต้องมีเสาอะไรขึ้นสูงๆอะครับ ดูบ้านผมเนี่ยนะครับ ผมก็ล้อมรั้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็พร้อมที่จะอยู่เลยเนี่ยจังหวะนี้ หรือว่าผมอาจจะเอา protect ไปวางไว้รอบๆบ้านเลยวะ <laughs> ลงทุนเกินนะครับ เอา protect วางไว้รอบๆบ้านแม่งเลยไม่มีใครมาสร้างใกล้กูได้ <laughs> แบบนั้นปะ เออ เท่านี้ผมก็ยึดเกาะนี้เป็นของผมแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เอ่อ เราควรเฮ็ดจังไดดีนะครับ ข้าวถึงจะโตไวๆ เราไปบ้านเพื่อนปะ เราไปบ้านเพื่อนกันนะ ผมคิดว่า เอ่อ เดี๋ยวผมคิดว่าเราไปบ้านเพื่อนกันนะครับผม เพื่อที่จะ จะอะไรดีวะ ไปปล้น ไปปล้นเว้ย เฮ้ย ใครสร้างบ้านใกล้ผม มึงเจอปล้นแน่นอน ผมเห็นบ้านคนอยู่ด้านนู้นอยู่นะ เฮ้ย นี่ก็เป็นน้องวัวนะฮะ ไม่ ไม่มีข้าวเว้ย โคเซ็ง เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าไม่มีข้าวนะ ผมทับ spawn นะ อ่า S P A W N ฮะ ทับ spawn หน่อย ไม่มีข้าวอะครับ แต่มีเงินอยู่สองพันอะครับ พอที่จะซื้อได้เปล่า เฮ้ย ดูซิ นี่ซื้อของ อันนั้นขายของ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้คือ อ่า เป็น protect นะฮะ protection เราจะซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับผม เดี๋ยวนะ ไม่มีข้าวสำเร็จรูปขายเลย ให้ตายเถอะนะครับ ขอข้าวสำเร็จรูปด้วยปะครับ มีบล็อกข้าวไหม ไม่ <laughs> มีบล็อกข้าวด้วยนะ เอ่ออะไรดีวะ อืม เฮ้ย มีของตกแต่งบ้านนะ ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ อุ้ยอะไรเนี่ย ปะโทษจัดว่าเด็ดจริงๆ เอาของอะไรไปตกแต่งบ้านเนี่ยวะ ผมว่า glowstone นะ น่าจะตกแต่งบ้านได้จัดว่าเด็ดนะครับ glowstone มาอีกหน่อย โอเค สามสองอันน่าจะเพียงพอนะ แล้วก็ อู้ขนแกะอยากได้บล็อกขนแกะอยู่นะ <laughs> แต่ว่าบล็อกไอซ์บล็อกน้ำแข็งนี่อยู่บ้านผมเต็มเลย ไม่ต้องซื้อนะครับ <laughs> biome น้ำแข็งนะบ้านผมอ่ะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะเพื่อน เอ่อ ก็ไม่มีอะไรขายแล้วใช่ไหมมีใครมี bone meal มีอะไรไหมอ่า อันนี้ก็เป็นทางกลับไป อ่า เมืองนะครับ ไปบ้านเดิมของผมนะ นี่ครับ ดูดิ มันสร้างบ้าน โอ้โห โคตรน่าอยู่เลย <laughs> ขอร้องนะครับ ขอร้องว่ามึงอย่าสร้างแบบนี้อีกนะ <laughs> ขอร้องนะครับ สร้างมั่วเกินนะครับ ขอแบบ แบบ แบบที่มันโอเคกว่านี้ได้ไหม แบบไม่ต้องเป็นตึกราค่าช่องอยู่ตรงบ้านผมได้ไหมครับ <laughs> นะ เออ นะ เออ ในกล่องบ้านนี้ผมเก็บอะไรไว้บ้างเดี๋ยวผมมาทุบ protect คืนดีไหมนะฮะ เอาไว้แบบนี้ก่อนก็ได้นะฮะ นี่ก็เป็น pickaxe ที่มีคนให้ผมมานะครับ แต่ผมซื้อใหม่แล้วนะจัดว่าใช้ได้เลยทีเดียว อุ้ยนี่ไงข้าว โอ้ยบักเต้มึงกะตาทัวเนาะ เอ้ยแต่ผมทิ้งของก่อนนะ ทิ้งของครับ ทิ้งของไป ทิ้งของไป ผมยังไม่ต้องการนะครับผม ทิ้ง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 โอเค อย่าทิ้ง glowstone นะเว้ย เสียเงินซื้อนะเว้ยนี่ อ่า โอเค ผมจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปกลับไปบ้านหลังใหม่ผมนะ ป้ายมาด้วยนะครับ โอเคเมล็ดพันธุ์มาลาวามาเอาเอามาเถอะเอา pickaxe ก็เอามาเออเอามาแม่งหมดเลยนะครับ อืมโอเค มาหมดเลยแล้วกัน ปิดประตูอะไรเนี่ย เอฟ จี พี ที เขียนชื่อตรงนี้ เขียนชื่อเลย <laughs> ผมคิดเขียนไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทับ home กลับเลยนะ home กลับไปบ้านหลังใหม่ของผมนะครับ อันนี้ก็ใครอยากเข้ามาในเมืองก็มาได้นะ H O M E ครับ home โอเค อยู่หน้าบ้านผมเลย แล้วก็จากนั้น อ่าทับฟรีก่อน F R E E ทับฟรีโอเคเอาไม้มา แล้วก็จากนั้นผมจะแปรรูปนะครับผม ปรับ แล้วก็ทิ้งนี่ออกไป ทำกล่องสิครับรออะไร นี่แปดอัน โอเค กล่องเอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะ อือฮึเก็บมาก่อน เอากล่องเดียวก่อนครับ จังหวะนี้ แล้วก็เก็บพวกคงพวกข้าวพวกของที่แบบเราไม่ได้ใช้นะ อ่า เก็บไว้เลย ปั๊บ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  นี่เราขอข้าวมาสักสองอันนะ เราจะไปล่อน้องวัวมาไงครับ เอามา เออ มาสักครึ่งหนึ่งนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปล่อน้องวัวมานะฮะ อันนี้ก็ อ๋อ เป็นไงดีวะ มันจะได้เข้าออกบ้านง่ายขึ้น เอาเป็น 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 เดี๋ยวผมใส่ที่เหยียบไม้เข้าไปแล้วกันนะ หนึ่ง สอง โอเค น่าจะเท่านี้น่าจะเพียงพอนะครับผม ครับ อ่าเอาไว้เหยียบตอนออกก็ได้นะ ตอนเข้าไม่เป็นไร โอเค ไปกันเลย อ่าเอาไงดีนะเอาไงดีนะ เอ่มผมควรไปไหนก่อนครับ ไปล่อน้องวัวใช่ไหมเออโอเค จัดไปมันมีบ้านคนอยู่ด้านนั้นนะฮะ เออเดี๋ยวผมค่อยไปแล้วกันเนาะอืมโอ้เงินผมลดเลยว่ะชิบหายแล้ว เอ่อโอเค ไปเดี๋ยวเราไปหาน้องวัวกันอ่าถ้าเกิดใครอยากได้เงินเยอะๆนะครับ ก็ทำฟาร์มก็ได้นะ แล้วก็เอาของไปขายนะมันจะมีของขายอยู่นะครับผม โอเคเฮ้ยน้องวัว come on baby มาซีเพื่อนมาซีมาซี มาหุ้ยมีลูกวัวด้วยจัดไปเร็ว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 มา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  เอ๊ะอะไรเนี่ยเต็กเซนไฟได้โปรด อยากมาอยู่กับฉันนะสิ <laughs> เออโอ้ยถ้าพวกนายมาอยู่มันจะมั่วไหมเนี่ยฮะ พวกนายต้องรับประกันนะว่ามันจะไม่มั่วเหมือนบ้านหลังเดิมนะเจ๊ ผมคิดว่าที่มันกว้างขึ้นนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่จัดว่าเด็ดเลยทีเดียว อ่า ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาด้วยนะ อ่า เดี๋ยวผมเปิด อ่า ผมเปิดตำแหน่งให้ดูก่อนแล้วกันนะ แปดพันบล็อก มึงมาได้ มึงมาเลย <laughs> ไกลเกินนะครับ แปดพันบล็อกให้ตายดิ มึงเดินทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ถึงอ่ะ ผม <laughs> ซื้อยศบินมามันน่าจะเร็วกว่าใช่ไหมเออ แต่ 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 แต่ถ้าใครแบบไม่ ไม่ ไม่ทนจะมา แปดพันบล็อกก็ ผมก็คิดว่า ก็ ก็ ก็รอแอดมินนะครับ เดี๋ยวผมบอกแอดมินให้ว่า อ่า ทำจุด set home ให้ผมเป็นบ้านหลังนี้นะครับ เออ ผมยึดพื้นที่ไว้แล้วนะ เอ้ย ตอนนี้ผมน้องวัวเข้ามาแล้ว ผมก็ให้อาหารเลยแล้วกันเนาะ โอเค ทำการเลี้ยงวัวเลย เอ้า ตัวนี้ยังแบบ ให้แบบ in love อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค โอเค จัดไป นี่ผมมีวัวเลี้ยงแล้ว เดี๋ยวเอามันให้ เอามันเดินเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่า เอ่อ ตรงนี้ผมควรเคลียร์ออกสักหน่อยนะ เดี๋ยวผมบอกแอดมินนะฮะ ให้แบบ อะไรนะ เขาบอกว่ายังไงนะ แบบ ให้ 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 ให้ทำจุดเกิด อ่า ทำจุด ไออยู่หน้าล็อบบี้อะครับ แบบที่ผมมันเป็นตัวผมอะเราคลิกปุ๊บเรามาเกิดที่นี่เลยนะ เราจะเปลี่ยนที่อยู่กันนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่จัดว่าเด็ดใช่ไหมครับ <laughs> โอเคนะ เออ นะครับ รอบบ้านกูก็น่าจะ จี จี อีกแล้วนะครับ ผม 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 ผมไม่ชอบตรงที่นะ ผมปลูกข้าวไง แล้วมีคนมาสร้างอยู่บนหัวไง แล้วแบบหยอดน้ำลงมาข้าวผมตายนี่ อะไรแบบนี้นะ ผมค่อนข้างจะเซ็งมากๆเลยนะฮะ เห็นบางคนเขาคุมด้วยกระจกนะครับ เออ แบบนั้นก็ได้นะ เออ ทำไมเราไม่คุมด้วยกระจกวะ เออ ทำไมกูโง่จังวะ <laughs> แต่มันก็ขี้เกียจสร้างอะครับ กระจกมันใหญ่เกินนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบัวขึ้นไปได้ไงวะ ไม่ นบ นบเพื่อน ไม่ดีแบบนี้ โอเค เฮ้ย อย่า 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 อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาเพื่อน อย่า ไม่ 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 เฮ้ย เดี๋ยวผมขุดออกก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมผมค้างวะ ชิบหาย เฮ้ย ผมหลุดเหรอเนี่ย เฮ้ย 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 โอเค ไม่หลุดนะ ไม่หลุดนะ อุ้ย ขอร้องอย่าหลุดเลยนะครับ นะครับ รอบนี้เราก็ได้น้องวัวมาเลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นแหลกๆนะครับ ไม่รู้เกิดขึ้นเพราะอะไร ให้ตายสิ ทำไมเมื่อกี้มันยังดีๆอยู่เลย นะครับผม เดี๋ยวต้องบอกแอดมินมาดูนะฮะ ตรงนี้ข้าวก็เริ่มโตแล้วนะครับ เริ่มโตแล้วผมอยากไปสำรวจบ้านเพื่อนอย่างนี้ <laughs> อยากไปดูของครับเขามีของอะไรบ้างน่าโดไหม เออ เอ้ยผมถ้าผมจะปลูกข้าวใช่ไหมผมไม่มีเหล็กใช่ไหมครับ ผมไม่มีเหล็กทำถังน้ำแล้วยังไงดีวะชิบหายแล้ว ลองกลับไป spawn ดูนะ S P A W N อ่า spawn น่าจะมีของแจกฟรีนะครับผม โอ้โหเกาะเหล็กกันทั้งนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยน้อง พี่เกาะเพชรสู้พี่ไม่ได้หรอกนะ นี่ไงครับ เดี๋ยวผมบอกแอดมินนะฮะ แบบเปลี่ยนไปจุดเกิดบ้านผมเลยนะครับ อันนี้ ส่วนถ้าใครแบบอยากไปเอาชีวิตรอดเองก็ปุ่มนี้นะฮะ เออ อืม เอาไงดีเพื่อน เฮากะบอกฮูว่าเสียจังใดเด้อหมู หมูเฮา เออไงดีวะ เดี๋ยวผม อ่า มันมีจุดรับของฟรีตรงไหนนะ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค โอเค ผมก็ว่าอยู่มาทำอะไรวะที่สปา <laughs> โอเค ตรงนี้นะ รับได้หรือยังครับ คิดว่า อ่ะ กดหน่อย กดรับมาหน่อย อืม แต่ผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตเรามีปัญหานะตอนนี้ ให้ตายเถอะ อ๋อ คนอื่นเขาก็ lag ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวต้องบอกแอดมินแล้วครับ ต้องบอกแอดมินแล้ว โอเค ตอนนี้ผมได้ของหรือยังนะ เอาไม่ได้หรอกเหรอวะ โห ต้องรออีกนานเลย โอเค เอารับไอ้นี่มันก่อน online item อะไรนะฮะ ที่มันเป็นแผ่นๆนะครับผม นี่คืออะไร อ่ะ โอเค กดมา เราได้แค่ online item นะฮะ ชิปหายแล้ว <laughs> ชิปหายนะครับ แล้วก็เอามาสะสมไว้ตรงนี้ ผมไม่รู้นะว่า online item แลกอะไรได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม เอ่อ โอเค เพื่อนๆมีเหล็กไหม เพื่อนๆมีเหล็กหรือเปล่า ผมไม่มีเหล็กเลยอ่ะตอนนี้ เอ่อ ผมกลับบ้านก่อนนะฮะนะ ทับ H O M E โอเค ทับ home เลย แปดพัน กว่าบล็อกนะครับ ผมว่าไม่ทนมาแน่นอน เอ่อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมบอกแอดมินให้นะ ก็อย่าเพิ่งรีบมาเลยนะฮะ <laughs> อย่าเพิ่งรีบมานะครับ เออ เดี๋ยวบอกแอดมินจัดการให้นะเรื่องนั้น ไปทุบ ทุบไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมแหลกๆวะ ต้องบอกแอดมินแล้วนะเนี่ย ให้ตายเถอะ อ่า อันดับแรกถ้าเกิดเราจะทำฟาร์มใช่ไหมครับ เราต้อง ผมต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ อันดับแรก อ๋อ ปับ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  เรียบร้อย เราควร โอ้ย มันจะพังแล้ว มันไม่มี unbreak อะครับ อยากให้แอดมินใส่ unbreak ให้ด้วยนะจ๊ะ เออ ยังไงล่ะ unbreak มัน ถ้าเป็น unbreak สามก็พังแบบคูณสามอะครับ ที่จริงมันขุดได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งพันห้าร้อยใช่ไหม คูณสามเข้าไปเป็นเท่าไหร่ อ่า คูณสองเป็น อ่า ถ้าเป็น unbreak หนึ่งมันก็จะเป็นแบบคูณสองเข้าไปแล้วครับ มันคูณสี่คูณหกเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดเป็น unbreak สาม คูณหกก็เป็นประมาณสักหกพันเจ็ดพันนะครับ อืม เจ็ดพันกว่าครั้ง แต่อันนี้ได้แค่หนึ่งพันครั้งเองนะ โคตรเซ็งเลย อ่า ปับปับปับ อืมผมคิดว่าเท่านี้จะเพียงพอไหม อ่าประมาณนี้ แล้วก็เอาตรงนี้ออก อ่าเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอเค เรียบร้อยหรือเปล่าวะหรือเปล่าด้วยนะ เฮ้ยผมว่าผมมี snow golem นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวทำ snow golem ปล่อยด้วยนะ มันจะไม่เดินเพ่นพ่านใช่ไหม <laughs> ต้องถามด้วยมันจะไม่เดินเพ่นพ่านนะครับถ้ามันเดินเพ่นพ่านนี่ก็ชิบหายนะ ผมอยากเลี้ยงสัตว์ให้ได้เยอะๆครับ อืมไหนดูซินี่ผมมีผมมีพวกขุดดินผมน่าจะทำ snow golem ได้นะเดี๋ยวผมทับฟรีก่อนนะฮะ ทับฟรีเอาพวกขุดดินที่มันไม่แรงเกินนะครับมาใช้ โอเคไหนดูซิ ปั๊บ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 อู้ยนี่ก็ขุดทะลุแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยใครส่งไลน์มาอ๋อพี่ทีมงานเขาส่งไลน์มานะฮะ โอเค อ่า ทุบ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  ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับเท่านี้หรือคิดว่าไม่เพียงพอให้ตายเถอะ ปรับ โอเคสิบหกได้เท่าไหร่ได้แปดตัวใช่ไหม snow golem น้องวัวอยู่นั่นนะอ๋อโอเคนึกว่าหาย โอเคครับปั๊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 บเรียบร้อยผมจะทำตัว snow กี่ตัวสักสิบตัวสักสิบตัวนะครับผม สักสิบตัวอ่าโอเคเก้าแล้วก็สิบ เอาหัวมาแล้วก็วางลงไปป้าบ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 สิบตัวนะครับ อ่าที่ยิงทำสิบเอ็ดก็ได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วางวางเออเห็นว่าถ้าเกิดฆ่า snow golem นะผมเคยฆ่านะถ้าแบบเงินมันลดนะครับดูดิผมลองฆ่าดูนะป้าบเห็นไหม เงินลด หนึ่งจุดเก้าศูนย์ บาทเพื่อ <laughs> ทำไมต้องลดด้วยวะคือแบบฆ่าสิ่งมีชีวิตที่น่ารักใช่ไหมบางครั้งก็ลด หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะฮะอะไรแบบนี้ โอ้ยครับผมก็ปล่อยให้มันเดินเล่นเลยนะจังหวะนี้แล้วก็มีน้องวัวด้วย จัดไปหมายเฟน โอเค เอ่อ เดี๋ยวผมกลัวหิมะมันตกอีกนะผมยังไม่อยากเคลียร์ตรงหิมะตรงนี้นะฮะ อ่าถ้าเกิดผมยังไม่ได้อ่าจะทำฟาร์มนะครับผมก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่ไอ้นั่นดีกว่านะครับยังยังไม่กวาดหิมะออกดีกว่าเผื่อแบบหิมะตกอีกแล้วก็ไม่ได้มากวาดอีกนะครับ นะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะก็อ่ามาอัปเดตฟาร์มนะฮะอัปเดตฟาร์มของผมนะครับก็แล้วก็บอกตำแหน่งด้วยนะฮะว่าผมอยู่ไหนเนาะแล้วก็จับน้องวัวมาเลี้ยงนะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอไปเตรียมทรัพยากรเพื่อที่จะพาทุกคนมาทำฟาร์มก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน